เจนนะครับ เราดูได้แต่เพียงรอบนอก
อ๋อค่ะ
เพราะว่าเครื่องยนต์เดี๋ยวสมัยนี้ไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนเนี่ยผมจำได้ว่าถ้าเป็นเครื่อง second hand เนี่ยเวลาเราไปดูเนี่ย ทางร้านเนี่ยสามารถจะติดให้ดูได้เลยนะครับติดคือถ้าเป็นคาร์บูเรเตอร์เนี่ยมันไม่ต้อง
อืม
wiring ไม่ต้องอะไรสายไฟอะไรมากมายเอาน้ำมันหยอดไปตรงคาร์บูเรเตอร์ก็เอาสายไฟแหย่ตรงข้างหลังเนี่ยเครื่องยนต์ก็สามารถจะติดได้แล้ว
ค่ะ อ๋อ
เรารู้สภาพเลยจากที่ร้าน แต่เครื่องยนต์สมัยเนี้ย
ค่ะ
ส่วนมากมันจะเป็นหัวฉีดเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยาก ค่อนข้างที่จะยุ่งยากที่เขาจะติดให้เราดูได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาท่านผู้ชมไปซื้อนะครับ ก็อาจจะต้องมีการตกลงนะครับ มีการตกลงกับทางร้านก่อนว่า
ค่ะ
คุณ ต้องจัดของให้ครบนะ ตามที่คุยกันในวงเงินตรงนี้ตรงนี้
ค่ะ
แล้วคุณมีความรับผิดชอบหรือรับประกันเนี่ยกี่วัน เราก็ต้องคุยเขาก่อนว่าช่างเนี่ยจะต้องไปวางกว่าจะเสร็จเนี่ย ไม่น่าจะเกิน2อาทิตย์นะ และหลังจาก2อาทิตย์ไปแล้วเครื่องยนต์ติดแล้วเนี่ย
อืม
เอาออกไปใช้ออกไปลองวิ่งเกิดเครื่องมีอาการเสียงดังผิดปกติ หรือไม่สามารถจะ ใช้ต่อไปได้ชำรุดทรุดโทรมากๆอะไรอย่างเงี้ยทางร้านก็ต้องมีความรับผิดชอบนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
คือที่จริงแล้วการที่จะซื้อเครื่องยนต์สักตัวหนึ่งเนี่ยต้องเป็นการเจรจาคุยข้อตกลงกันให้ชัดเจน
อืม ค่ะก็คือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยพอเราไปซื้อเครื่องยนต์มือสองทีนึงก็จะมีระยะประกันของเขาอยู่อย่างนั้นใช่ไหมคะ
นะครับ ผมคิดว่าอย่างมากก็ไม่น่าจะเกิน1เดือน นะครับเพราะว่าเขาก็ให้ค่าให้เวลาวางก็ประมาณ2อาทิตย์ใช่ไหมครับแล้วหลังจาก2อาทิตย์เนี่ยรถต้องวิ่งได้แล้วนะครับอย่างเก่งก็ไม่เกิน2อาทิตย์
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลังจาก2อาทิตย์เนี่ยน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เขาจะรับผิดชอบเรา
ค่ะมีความจำเป็นมากน้อยขนาดไหนคุณชัยพรที่เราจะไปซื้อเครื่องยนต์มือสองมาสักเครื่องหนึ่งต้องซื้อครบทั้งชุดเลยไหมมีตัวเกียร์มาด้วยมีชุดเกียร์มาด้วยหรือว่าเราซื้อเฉพาะเครื่องได้ไหมอันนี้พิจารณายังไง
ครับ ถูกต้องครับคือทีนี้เครื่องยนต์เนี่ยถ้าเราเปลี่ยนหมายถึงว่าอย่างถ้าเป็นเบนซ์บางรุ่นใช่ไหมสมมุติว่าเป็นเบนซ์124นะครับใช้เครื่อง
ค่ะ
E 220เราเปลี่ยนเครื่อง E 220เนื่องจากสาเหตุเครื่องยนต์เก่าเราเนี่ย ภายในชำรุดทรุดโทรมมากไม่สามารถที่จะ overhaul ได้หรือ overhaul ได้ค่าใช้จ่ายก็ไม่คุ้ม
ค่ะ
นะครับเราก็อาจจะไปซื้อในลักษณะว่า short box short box ก็คือเราไม่เอาอุปกรณ์รอบข้างใช่ไหมคะคือไม่เอาอุปกรณ์รอบข้างไม่ต้องเอาไดชาร์จไดสตาร์ทคอมแอร์หรือว่าระบบหัวฉีดอะไรต่างๆทางร้านเขาก็จะรื้อเก็บเอาไว้ขายแยกย่อยกันต่างหาก
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
ในราคาเต็มๆเนี่ยประมาณ 40,000 บาทสมมุตินะคะเขาถ้าเกิดเราซื้อลักษณะ short box เนี่ยเขาอาจจะขายเราสัก
อืม
25,000 ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็ยกมา เสร็จแล้วเราก็มาอุปกรณ์เก่าเราใช้
อ๋อ
นะครับแล้วเราก็ไปแจ้งเปลี่ยนเครื่องเป็นตัวใหม่ซะ
ค่ะ
มันก็ save ไปได้อีกระดับหนึ่ง
ค่ะ
นะครับอันนี้ในลักษณะ ซื้อเครื่องยนต์ที่เหมือนกับของเดิมมานะครับ
ค่ะ พูดกันง่ายๆคือเวลาจะซื้อเครื่องยนต์มือสองก็ต้องดูให้ทุกสัดส่วนเลยของเครื่องยนต์ว่าน็อตยังดีอยู่ไหมวาล์วยังดีอยู่ไหม
ครับ ครับ
ก็จำเป็นต้องมีความรู้
ครับ
ก็น่าจะเลือกคนที่มีความรู้ไปช่วยกันดูแลด้วยคราวนี้ถ้าหากว่าหลายๆคนมีตั้งข้อสงสัยบอกว่ารถยุโรปนำมาเปลี่ยนเป็นเครื่องญี่ปุ่นได้ไหมคุณชัยบอกว่าได้บางรุ่นก็ทำได้อย่างแน่นอนทีนี้มันจะทำให้ราคาของเครื่องที่หากว่าเปลี่ยนจากยุโรปเป็นญี่ปุ่นแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรเหมือนมันข้ามสายพันธุ์กันค่ะ
ถูกต้อง ครับ คือที่จริงแล้วนะครับอย่างรถเบนซ์บางรุ่นซึ่งราคายังพอมีราคาอยู่ นะครับ
อืม
ประเภทสัก 4-5 แสนเป็นพวก C Class ประมาณปี 94 95 หรือ
ค่ะ
เบนซ์124ประมาณปี 94 95 ขึ้นมาราคาก็ยัง 400,000 กว่าบาท 500,000 กว่าบาทเนี่ยถ้าเกิดท่านผู้ชมนะครับ อยากเห็นเขาใส่ J กันก็อยากจะ J เขามั่งสมมุตินะครับ
ค่ะค่ะ
เอา 2JZ Turbo เลยอยากจะแรงมั่งอะไรมั่งแล้วท่านผู้ชมก็ไปแปลงนะครับก็ไปแปลงไปทำมาหมด
ค่ะ
ผมว่า 2JZ เนี่ยถ้าท่านผู้ชมไปทำตอนนี้ก็ต้องค่าเครื่องก็ต้องมีประมาณ 40,000 กว่าบาท
อืม
แล้วก็ค่าดัดแปลงค่าอะไรต่ออะไรก็ต้องมีประมาณ 7-8 หมื่นบาทนะฮะ
ค่ะ
ริมแสนเข้าไปนะครับแล้ววันใดวันหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชมใช้ไปแล้วอยากจะขายรถคันนี้
ค่ะ อืม
นะครับเครื่องยนต์เก่าก็ ทางอู่ที่เขารับแปลงให้เขาก็ซื้อเราไปถูกๆก็ไม่ได้ไปสนใจอะไรละนะครับเพราะว่าเราก็
ค่ะ
แจ้งเปลี่ยนเครื่องเอาเครื่อง J ลงเล่มไปแล้ว อย่างสมมติรถท่านผู้ชมเนี่ยไปแปลงเป็นเบนซ์ซึ่งมันยังพอมีราคาอยู่นะครับไปแปลงเอาเครื่อง
อืม
J ลงเนี่ยปกติราคาเนี่ยอาจจะขายได้ 450,000 ในเครื่องเดิมถ้าเป็นเครื่อง
ค่ะค่ะ
J เนี่ยอาจจะเหลือประมาณ 300,000 ปลายๆ นะครับ
อ๋อ
ราคาจะตกลงทันทีเพราะว่าเครื่องยนต์ไม่ใช่เครื่องเดิม
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็รถก็จะเสียราคา
ค่ะ
อันนี้ก็คือในกรณีหนึ่งแต่ถ้ารถเก่ามากๆนะครับรถเก่ามากๆเนี่ยกลับกลายเป็นการดี
อืม อืม
ที่แปลงเครื่องมาแล้วอย่างรถเหลือแสนกว่าบาทอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
คันนี้เปิดฝากระโปรงมาเปลี่ยนเครื่องแล้วนี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าค่ะ
ก็ไม่ต้อง overhaul ไม่ต้องทำอะไรทีนี้ ท่านผู้ชมจะเปลี่ยนเครื่องนะครับหรือว่า overhaul เครื่องเก่าหรือจะเปลี่ยนเครื่องเดิมมาลงไม่เอาเครื่องใหม่มาแปลงนะครับก็คือไม่ต้องแปลง
อืม
ก็ต้องพิจารณาราคาท้องตลาดของรถท่านผู้ชมก่อนนะครับแล้วก็มีอีกกรณีหนึ่งที่อยากจะเตือนท่านผู้ชมนะครับรถประเภทแสนกว่าบาทหรือไม่ถึงแสนนะครับอยากแรงเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมต้องนึกถึงสมรรถนะของรถท่านผู้ชมก่อนว่าสภาพตัวถังเป็นยังไงแข็งแรงพอไหมระบบช่วงล่าง
ค่ะ อืม ค่ะ
สมรรถนะของระบบช่วงล่างระบบเบรกแข็งแรงดีพอไหม
อืม
ไม่ใช่ว่าฉันอยากจะแรงฉันก็เอาเครื่องยัดลงไป
ค่ะ
หมดไปประมาณริมแสน นะครับลดราคาแสนกว่าบาท <laughs> ทำเบ็ดเสร็จแล้วขายได้ 60,000 70,000 บาทอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่คุ้มเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงขอให้ท่านผู้ชมเนี่ยบวกลบคูณหารดูให้ดีก่อนขายคันเก่าไปดีไหมแล้วก็ไปซื้อหาเงินเติมอีกนิดนึงแล้วซื้อรถคันใหม่มาดีกว่ายังดีกว่าไปนั่งแปลงเพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็ไม่คุ้มกันเหมือนกันค่ะ ค่ะ
ผมอยากให้ผู้ชมบวกท่านผู้ชมเนี่ยบวกลบคูณหารดูให้ดีก่อนนะครับก่อนที่จะตัดสินใจแปลงเครื่องยนต์นะครับแล้วการแปลงเครื่องยนต์เนี่ยท่านผู้ชมอย่าคิดนะครับว่าจะได้ผลได้ดี
ค่ะ
100% นะครับไม่มีทางเลยว่ารถคันไหนเนี่ยที่จะแปลงเครื่องยนต์แล้วได้ดี
อืม
100% เท่ากับเครื่องยนต์เดิม
อืม ค่ะ
นะครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจกันด้วยนะคะ
ครับแล้วแต่ฝีมือช่าง
วันค่ะ ค่ะวันนี้เราพูดถึงรถตระกูลเจกันมาเยอะเหมือนกันนะคะหลายๆคนคงสงสัยว่าหรือมีความสนใจอยู่แล้วว่าเอ๊ะพูดถึงรถตระกูลเจกันมาเยอะไม่ว่าจะเป็นในรายการของเราหรือว่าคุยกับเพื่อนฝูงก็ดีเนี่ยนะคะคุณชัยพรจะพาเราไปรู้จักเครื่องเจให้มากขึ้นกว่านี้ค่ะจากสกู๊ปตัวนี้ไปชมกันเลยค่ะ
ครับ ในบ้านเราในปัจจุบันนะครับก็มีเครื่องยนต์ตระกูล J นะครับเครื่องยนต์ในตระกูล J เนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับในขบวนการรถขับเคลื่อนล้อหลังทั้งหมดเนี่ยที่บ้านเรานะครับไม่ว่าจะเป็น รถยุโรปเบนซ์ BM อะไรก็แล้วแต่นะครับที่มีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์เดิมนะครับหรือว่าอาจจะเป็นรถปิกอัพบ้านเราที่อยากจะใช้แก๊ส 100% นะครับก็นิยมจะเอาเครื่องยนต์ J นะครับ มาวางกันนะครับเครื่องยนต์ J นะครับก็มี 2,500 cc 1J นะครับ 3,500 cc เป็น 2J แล้วใหม่ล่าสุดของตระกูล J เนี่ยนะครับเป็นเครื่อง VVTi นะครับก็เพิ่มเทคโนโลยีขึ้นมาอย่างสูงสุดเลยจะเทียบเท่ากับเครื่องยนต์เล็กๆบ้านเราในปัจจุบันนะครับที่วิวัฒนาการในเรื่องเทคโนโลยีนะครับแล้วเครื่องยนต์ J เนี่ยที่นิยมเอาเครื่องยนต์ J มาใช้ในบ้านเราก็เพราะสาเหตุว่ามีเครื่องเนี่ยจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาบ้านเรามากเวลาท่านผู้ชมใช้ไปแล้วมีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะ maintenance ดูแล สับเปลี่ยนอะไหล่ได้ทั้งเก่าและใหม่ และสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเครื่องตระกูล J นะครับท่านผู้ชมอยากจะมาใช้แก๊สนะครับไม่ว่าจะเป็น LPG หรือ NGV นะครับเขาค่อนข้างที่จะเป็นเครื่องยนต์ที่เหมาะสมที่สุดในการใช้แก๊สเป็นพลังงานทางเลือกนะครับของท่านผู้ชมทีนี้เครื่องยนต์ตระกูล J เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์6สูบนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับที่จะวางกับรถใหญ่ๆเพราะว่านะครับมีกำลังสูง ลักษณะการวางของท่านผู้ชมเนี่ยท่านผู้ชมจะต้องเทียบ CC คันเดิมที่ท่านผู้ชมจะวางนะครับว่าคันเดิมเนี่ยเครื่องเดิมเขาเนี่ยที่ชำรุดเนี่ยที่ท่านผู้ชมอยากจะเปลี่ยนเนี่ยมัน CC ประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็มาเทียบเอาเครื่องยนต์นะครับถ้าเป็น 1J ก็ 2,500 cc ถ้าเป็น 2J ก็ 3,000 cc เพื่อรอบเฟืองท้ายเนี่ยมันจะได้ใกล้เคียงกันได้กันอาจจะมีเป็นรุ่นเทอร์โบเดี่ยวเทอร์โบคู่นะครับเป็นฝาแดงฝาขาวฝาดำอะไรก็แล้วแต่หลากหลายทีนี้ท่านผู้ชมก็พยายามเลือก option เอาว่าจะเอา option แบบไหนมีให้ท่านผู้ชมเลือกทุกอย่างอาจจะได้ต้นเสียปลายอาจจะเสียปลายได้ต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องพยายามวางให้มัน match กับรอบเฟืองท้ายเก่าของท่านผู้ชมด้วยนะครับถ้ารอบเฟืองท้ายมันไม่ได้เนี่ยก็อาจจะเป็นการเปลืองเชื้อเพลิงโดยใช่เหตุเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ที่เหมาะสมที่สุดในบ้านเราในปัจจุบันนะครับสาเหตุเพราะว่าอะไหล่หาง่ายและเครื่องยนต์ราคาก็ไม่สูงมากนะครับ 1J เนี่ยถ้ารุ่นธรรมดาธรรมดาเนี่ย ประมาณ 20,000 ต้นๆโดยประมาณนะครับพร้อมเกียร์พร้อมกล่องพร้อมอุปกรณ์ทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านผู้ชมตัดสินใจจะเปลี่ยนจะแปลงเนี่ยสำหรับเครื่อง J เนี่ยผมว่าเหมาะสมที่สุดในตอนนี้ครับ
แต่ว่ายังไงซะเนี่ยเครื่อง J ก็เป็นเครื่องที่เอาไว้สำหรับรถที่มีที่ขับหลังใช่ไหมคะคุณชัยพร
ครับ ครับ
อย่างนี้นี่ถ้าหากว่าเป็นราคาของเครื่องยนต์ทั่วๆไปในท้องตลาดพอจะมีเกณฑ์บอกได้ไหมคะ
เอ่อ คือเครื่องยนต์โดยประมาณนะครับประมาณถ้าเกิดต่ำกว่า 2,000 ซีซีก็อาจจะเป็น 1,600 ซีซี 1,500 ซีซีเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ประมาณหมื่นกว่าบาท
อืม ค่ะ
นะครับ ถ้าเกิดเป็นเครื่องตระกูล J เนี่ยต่ำสุดก็คือ 19,000 สูงสุดก็ไม่น่าจะเกิน 40,000 กว่าบาทนะครับ
อืม
แล้วก็ที่จริงแล้วถ้าระดับเครื่อง 6 สูบหรือ 4 สูบเนี่ยผมว่าราคาก็คงใกล้เคียงกัน
ค่ะ
นะครับในทุกยี่ห้อ
ค่ะ
สำหรับเครื่องเก่าญี่ปุ่นนะครับยุโรปไม่เกี่ยว
ค่ะ ค่ะ
ยุโรปแพงกว่าเป็นเท่าตัว
โอ้เครื่องมือหนึ่งเนี่ยแพงขนาดไหนคุณชัยพรเขาถึงนิยมเปลี่ยนกันโอ้
นะครับ เป็นแสนฮะแสนกว่าบาทนะครับ
ค่ะ